คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด หากมีผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
วันนี้เราจะมาขุดโพรงของผู้จิ๋วและสวัสดีทุกๆคนด้วยค่ะ น้องก็อยู่กับค่ายยูฟ่า พี เจ แปดแปด นะคะอ่าเดี๋ยวเรามา bet ที่ ยี่สิบ แปดสิบ รอบกันไปเลยค่ะทุกคน ในเกมสล็อตนะคะที่มีชื่อว่าสมบัติของผู้จิ๋วนะจ๊ะอ่ารอบที่สามของเราอ่ะเจแจ็คมาแล้วค่ะทุกคนอ่าดอกนี้น้องขนมปังนะคะอ่ายังมากระสิบและคิวควีนค่ะอุ้ยเก็บเรื่อยๆเลยค่ะบิ๊กเบิ้มร้อยสามสิบสองจ้า ยังไม่ได้ต่อกับเคคิงและ วาย หกสิบนะคะอ่ามาละนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้น scatter กันนะทุกคนอ่ารอบที่สี่ของเราว่ายังไงจ๊ะ รอบที่ห้าแล้วค่ะทุกคน รอบที่หกค่ะ ตอนนี้เราก็บวกอยู่นะจ๊ะอ่าไปเพิ่ม bet สี่สิบนะทุกคน กดหมุนเองปุ๊บ หมุนเองครั้งที่สอง โอ้ยยังค่ะ หมุนเองครั้งที่สาม มาไหม ก็ยังไม่มานะ หมุนเองครั้งที่สี่แล้วค่ะ เพิ่ม bet ไปแล้วนะคะ เจแจ็คมาแล้วค่ะ กับแม่เหล็กนะคะ ดอกนี้ค่ะ โอเค หนึ่งร้อยแล้วค่ะทุกคน เพิ่ม bet ไป อุ้ยกินขนมปังจุกๆไปเลยจ้า เอแอนมดค่ะทุกคน โอ้โห บวกสองร้อยยี่นะทุกคน สองร้อยสิบนะคะ อ่า bet ที่ร้อยนะทุกคน เจแจ็คมาแล้วจ้าพี่จ๋านะคะ สวยค่ะ คิวควีนค่ะทุกคน อุ้ยสิบค่ะทุกคน อ่า ขนมปังได้กินไหม อุ้ยเกือบไปอ่ะได้กินแหม่เหล็กแทนนะคะ อ่า โอเคนะคะ หนึ่งร้อยห้าค่ะทุกคน ไปไปต่อเลยค่ะ ตอนนี้ก็กดหมุนเองรัวๆไปแล้วนะ อ่า แม่เหล็กค่ะ สี่สิบค่ะ โอเค นะคะ ไปไปไปต่อนะคะทุกคน อุ้ยขนมปังค่ะได้กินสักทีนะคะ น้อง love ขนมปังมากเลย อ่า อุ้ยน้ำผึ้งก็ love นะคะ หวานๆดีค่ะทุกคน อุ้ยยังไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน อ่า ตอนนี้ก็ลดลงไปแล้วนะคะ อ่า bet อยู่ที่สองร้อยแล้วค่ะทุกคน เพิ่มนิดนึงนะจ๊ะ อ่า ดอกนี้ค่ะ ขนมปังนะคะ เข้าหกสิบค่ะ เจแจ็คค่ะ อีกสี่สิบนะทุกคน อุ้ยน้ำผึ้งค่ะ ได้กินสักทีนะคะ แล้วก็แม่เหล็กค่ะทุกคน อ่า รวมสองสี่ศูนย์นะจ๊ะ หมุนต่อเรื่อยๆเลยจ้า โอเคนะคะ K King มาแล้วค่ะ ดอกนี้นะคะ หนึ่งร้อยค่ะทุกคน เกือบทุกช่องเลยนะทุกคน อ่า ไปได้ต่อไหมคะ อ่า มาแล้วค่ะ แม่เหล็กนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งค่ะทุกคน A and มด โอ้โห เกือบช่องที่สามไม่มีตัว A นะทุกคน K King มาแล้วค่ะ ดอกนี้แตกไหม อุ้ย ดอกใหญ่หน่อยนะคะ Q Queen ค่ะทุกคน โอ้ย นะคะ Y J Jack แล้วก็ขนมปังนะคะ Y สี่ตัวแบบนี้แล้วก็เรียบร้อยค่ะ โอ้ยนะคะ ดอกใหญ่นะคะ แม่เหล็กแล้วก็ตัว Y ยังไปได้ต่อนะคะอะ scatter ค่ะทุกคน นั่นมาแล้วนั่นมาแล้วนะจ๊ะ โอ้โห ดอกนี้ฟาดไป สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ ได้หมุนฟรีสิบห้ารอบด้วยทุกคน โอ้โห จะบอกเลยนะ ตอนแรกจากที่เราลดไปเยอะมากนะคะ อ่า ตอนนี้บวกรัวมากค่ะ แล้วก็ยังได้รอบหมุนฟรีอีกนะคะทุกคน อ่า J Jack Y และก็น้องหมวก สี่ร้อยสี่สิบ ค่ะ รับทรัพย์กันไปเลยนะคะ อุ้ย น้องแม่เหล็กเกือบไปนะ ช่องที่สองไม่มีแม่เหล็กนะคะ อ่า อีก สิบเอ็ด รอบคูณสองแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เพิ่มตัวคูณหรือเปล่าก็ต้องหมุนชนะก่อนนะคะทุกคน อ่า A and มดค่ะ ดอกนี้คูณสองเข้าไป สามร้อยหกสิบ นะคะ สวยจ้ะพี่สวยนะคะ อ่า อีกแปดรอบของเรานะคะทุกคน อีกเจ็ดรอบของเราค่ะ J Jack มาแล้วค่ะ คูณเข้าไปนะคะ คูณสามเข้าไปนะทุกคน โอเคนะคะ ต่อไปอยู่ที่คูณสี่แล้วค่ะทุกคน J Jack กับ K King นะคะ คูณสี่เข้าไปเป็น สี่ร้อยแปดสิบ นะคะ ตอนแรกนึกว่าผู้จิ๋วเขาจะใจร้ายนะคะทุกคน แต่นี้ก็ คีใจดีมากอ่ะ โอ้ย ขนมปังอิ่มๆดอกนี้ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ คูณห้าเข้าไปค่ะ ต่อไปจะเป็นที่คูณหกนะ อุ้ย สิบ กับ J Jack ค่ะทุกคน คูณหกไปอยู่ที่ สามร้อย Y มา Y มาสองตัวขนาดนี้ และต้อง อื้อหือ เกือบไปแล้วนะจ๊ะ ขาดอีกอย่างละนิดละหน่อยเองนะทุกคน อ่า อีกสามรอบของเราจ้า A and Mo J Jack และ Y ค่ะทุกคน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ อุ้ย Q Queen นะคะ ดอกนี้ หกร้อยสี่สิบ นะคะ ยังไปได้ต่อหรือเปล่า โอเค คูณเก้าอยู่นะคะ อ่ะ รับไป สองพันหนึ่งร้อยสิบ เลยค่ะทุกคน อุ้ย K King ดอกนี้สวยมากจ้ะพี่จ๋านะคะ สี่พันสามร้อยยี่สิบ โอ้โห แตกหมื่นแล้วนะทุกคน เป็นรางวัลก้อนโตค่ะ เหลืออีกสองรอบหมุนของเรานะคะ กับคูณสิบค่ะ นะคะ โอ้โห เก็บเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้สบายใจแล้ว บวกหมื่นอัพแล้วนะทุกคน อ่า โอเคค่ะ รางวัลรวมของเรานะคะ ทั้งหมดอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย ค่ะ เบ็ดเสร็จแล้วก็บวกหมื่นกว่าเลยนะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยการกดไลค์ กด Subscribe ฝากช่อง Fortuna Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆด้วยค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะ เจอกันค่ะ